สวัสดีครับ สวัสดีพี่ สวัสดีน้อง ลุงป้าน้าอา สู่ผู้สู่คนครับ มาพบมาพ้อกับกาดำน้อย คอยฮักคนเก่าคนเดิมพี่น้อง หม่องเก่าเวลาเดิม ทางช่องเดชญ่าชาแนล ฝากเด้อพี่น้องเด้อ ฝากพี่ฝากน้องเฮากดติดตามด้วยเนี่ยพี่น้อง มาพี่น้องมา กินปลาหมึก ได้ปลาหมึกย่างมาพี่น้องนี่ ซื้อปลาหมึกมาย่างนี่ นี่หนวดใหญ่ๆ พี่น้องนี่ นี่หนวดใหญ่ๆ ตัวใหญ่ๆ พี่น้อง นี่ ได้ปลาหมึกอันนี้ตัวหนึ่งแล้วก็มีหนวดพี่น้อง มีหนวด เป็นหนวดปลาหมึกสายพี่น้อง มาพี่น้องมา กินนำกัน บ่เน้นข้าวพี่น้องมื้อนี้ กินปลาหมึกอย่างเดียว ข้าวบ่ต้อง มาพี่น้องมา ลงมือเลย เนี่ย ได้กับเฮ็ดน้ำจิ้มพี่น้อง น้ำจิ้มก็เฮ็ดเองพี่น้องนี่ บ่แม่นคนกินดอกเฮ็ด คนเฮ็ดบ่ได้กิน คนกินบ่ได้เฮ็ดพี่น้อง กรอบดีเด้อพี่น้อง กรุบๆ ดีเด้อ ใส่หนวดหมึกสายก่อนพี่น้อง ตัวใหญ่ๆ พอดีคำเลย ได้ผักมาหน่อยหนึ่งพี่น้อง กับถั่วฝักยาว มากินกับ กลมกล่อมขนาด น้ำพริกก็ได้ เผ็ดพอดี หมานี่ก็เห่าดีๆพี่น้อง วุ้ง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 อยู่ เสียงเด็กน้อยจังได๋น้อไห้ไปเนี่ย แอะแอะอยู่ โอ้ น้ำจิ้มมันตำได้จวดขนาดพี่น้อง เผ็ดแต่ว่าเผ็ด เผ็ดแสบพี่น้อง เผ็ดนัว เต็มปากเต็มคำดีขนาดพี่น้องเอ้ย เอ้า มีแต่เสียงหมา มีแต่เสียงแมวพี่น้อง ต้องใช้ตีกันนะฮะ คนนั่งกินทั้งเทิง ทั้งเทิง หมาแมวทะเลาะกันอยู่ทางล่างพี่น้อง โอ้ คักแฮง เสียงเงียเงียอยู่ เอาหนวดใหญ่ๆเนี่ยพี่น้อง เอาตัดหนวดใหญ่ๆเนี่ย จักบาท ใจใหญ่ๆจักบาท มันสิบ่ล้นปากบ่พี่น้อง หนวดมันใหญ่พี่น้อง อุ้ย หนวดใหญ่ กรุบดีขนาด เหลืออีกตัวหนึ่งพี่น้อง ตัวใหญ่พี่น้อง มีทั้งเสียงหมาแมวเลี้ยวกัน มีทั้งเสียงลูกสาว หมาอยู่พุ้นอยู่อีกตึกหนึ่งก็เสียงดังคักว่ะ ปลาหมึกย่างแบบนี้ก็แซ่บเด้อพี่น้องเด้อย่าง ผมว่ามันสิแซ่บกว่าลวกพี่น้อง เพราะย่างมันสิหอมกว่า ลวกมันสิบ่ค่อยหอมปานใด แต่ว่าย่างนี่หอมดีพี่น้อง เวลากินใส่กับน้ำจิ้มรสเด็ดๆ ออกเผ็ดๆ นิดนึงพี่น้อง โอ้ คักเข้ากันเด้อ เต็มปากเต็มคำพอดีเลย มีไข่หน่อยพี่น้อง ไข่ปลาหมึก แมวก็ฮ้องแงวๆ อยู่พี่น้อง <laughs> เลี้ยวอยู่ทางล่างผม เรียบร้อยครับพี่น้อง กับหมึกย่าง น้ำจิ้มรสเด็ดพี่น้อง ออกเผ็ดๆ แต่ว่าแซ่บดีพี่น้อง ฝากอีกเด้อพี่น้องเด้อ ฝากพี่ฝากน้อง ฝากลุงป้าน้าอา ฝากกดติดตามหรือว่ากดซับสไครบ์ หรือว่ากดไลค์กดแชร์นำแน่พี่น้อง ถ้าว่าผู้ใดเข้ามาเบิ่งมาชม ก็ฝากนำแน่เด้อพี่น้องเด้อ ถ้าผู้ใดกดติดตามแล้ว หรือว่าเข้ามาเบิ่งมาชมแล้วก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงพี่น้อง ก็ขออวยพรให้พี่ให้น้องเฮาจงมีแต่ความสุข ความเจริญ ในหน้าที่การงานพี่น้อง สำหรับวันนี้ลาไปก่อนพี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ